ว่าล่าสุดกองทัพจีนมีความเคลื่อนไหวแล้ว โดยมีการรายงานอ้างแหล่งข่าว บอกว่ากลุ่มติดอาวุธ 3 กลุ่มไปโจมตีจุดตรวจชายแดนที่เมืองโมเซ รวมไปถึงเมืองคาไค รัฐฉานที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมียนมาพร้อมๆกันในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยนะคะว่ามีทหารและพลเรือนเสียชีวิตกี่คนทางด้านกระทรวงกลาโหมจีนแถลงผ่านเว็บไซต์นะคะบอกว่าจีนหวังว่าทุกฝ่ายจะอยู่ในความสงบ และใช้ความอดทนอดกลั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุบานปลายเกิดขึ้น โดยรัฐฉานก็มีกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่หลายกลุ่ม ปฏิบัติการแถบชายแดนจีนและไทย การสู้รบระหว่างรัฐบาลเมียนมากับกลุ่มติดอาวุธในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ก็ทำให้ประชาชนหลายต่อหลายคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของพิกัดโลกช่วงเที่ยงนี้ค่ะ คุณณัฐคุณมนชัยคะ
ขอบคุณคุณเปียวันครับ คุณผู้ชมครับนาว 26 จะชวนคุณผู้ชมไปร่วมทริปท่องโลกทะลุจอนะครับกับ 26 คลับ วานบรูด้ายักษ์ใหญ่ใจดีแห่งอ่าวไทยพร้อมจะปรากฏกายให้คุณผู้ชมไปเจอกับกิจกรรมท่องโลกทะลุจอนะครับแล้วพิเศษจริงๆครับมีคุณก้องบารมีเต็มบุญเกียรติพิธีกรรายการช่างภาพสุดขั้วร่วมทริปไปด้วยพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามของธรรมชาติไปวันที่ 1 ธันวาคม 2559 นี้สังเกตก็คือโลโก้ท่องโลกทะลุจอไปปรากฏขึ้นโลโก้นี้นะครับรายการไหนมีโลโก้นี้ขึ้นมาคุณผู้ชมรีบส่งข้อความเข้ามาผ่านทางไลฟ์แอปพลิเคชันของ Now 26 ครับเราก็จะสุ่มแจกรางวัลให้กับผู้โชคดี 5 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่งส่งมาจนถึง 24 พฤศจิกายนนี้ครับ
กับติดตามนาวได้ทุกวันนะครับแล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับเพียงแค่แอดไลน์แอปพลิเคชันแล้วก็ชมนาว 26 นะครับหมดเวลาแล้วครับสำหรับพิกัดข่าวเที่ยงในช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมีน
หืม
เสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนจ๊ะ
เสาร์อาทิตย์นี้เหรอ หนูจะไปหาแฟนที่สิงคโปร์อะค่ะ หนูรู้สึกว่าเหมือนเขาจะขอหนูแต่งงานแหละ
เอ้ยจริงเหรอ
แต่ พี่จินช่วงเนี้ยหนูรู้สึกว่างานหนูเยอะมากเลยอะนอนก็ดึก หน้าก็โทรม
สงสัยไม่รู้จักมาร์กน้ำแร่ของ Vichy จากฝรั่งเศสใช่ไหม
แล้วหนูจะไปหามาร์กแบบนั้นได้ที่ไหนอะ
ช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน Lazada ไงจ๊ะ ทั้ง 3 สูตร ในราคาแค่ 599 บาทเอง
นี่ แต่อย่างนี้มันก็ซื้อออนไลน์อะสิ
อือฮึ
แล้วถ้าของมันมาไม่ทันนะพี่ แล้วถ้ามันเป็นของปลอมอะแล้วถ้ามัน
หยุด เพราะว่า Lazada เขานะไว้ใจได้100%สินค้าของเขาทุกอย่างก็เป็นของแท้ที่สำคัญนะช็อปวันนี้พรุ่งนี้มาส่งถึงบ้าน
ทำไงอะ
ง่ายมากๆเลยจ้ะเข้าเว็บ Lazada ปุ๊บสร้างบัญชีขึ้นมาเลือกสินค้าที่ต้องการเสร็จปุ๊บก็จ่ายตังค์
ง่ายเนาะมาก็คุ้มเลยอะแค่599 บาทเองต้องไปซื้อแล้วแหละ
บริษัทเอสโซประเทศไทยจำ